คุณเคยล้มเหลวจนอยากยอมแพ้หรือไม่ คุณเคยถูกหัวเราะเยาะต่อหน้าผู้คนทั้งสนามหรือไม่ แล้วถ้าวันหนึ่ง คนคนนั้นลุกขึ้นมาใหม่ และก้าวเข้าสู่เส้นชัยที่ไม่มีใครคาดคิด คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นเรื่องราวของชัยชนะหลังความพ่ายแพ้ แสงแดดยามเช้าสาดลงมาบนสนามกว้าง เสียงนกก้องกังวานผสมกับเสียงลมที่พัดแรง เขายืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าชื้นเหงื่อ ดวงตาจับจ้องไปยังเส้นชัยที่ดูไกลเกินเอื้อม หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา ฝีเท้าเริ่มชะงักเหนื่อยล้าแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ภาพความล้มเหลวครั้งก่อนผุดขึ้นมาในความคิด เสียงหัวเราะของผู้คนยังคงก้องอยู่ในหู ดินฝุ่นปลิวเข้าตาเขาหลับตาลงชั่วขณะ ความมืดบังสายตาแต่หัวใจยังไม่ดับไฟ มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น เสียงฝีเท้าคู่แข่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กลิ่นเหงื่อและดินทำให้หายใจติดขัด เขาแทบจะล้มลงกลางทาง ร่างกายสั่นไหวเหมือนจะยอมแพ้ แต่ในห้วงลึกของใจยังมีเสียงเล็กๆก้องขึ้นมา เสียงเล็กๆในใจดังชัดเจนขึ้น ไม่ใช่เสียงของความกลัว ไม่ใช่เสียงของความอับอาย แต่เป็นเสียงของความหวัง เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพเส้นชัยยังอยู่ไกล แต่ดวงตาเริ่มมีประกายใหม่ หัวใจเริ่มเต้นเป็นจังหวะมั่นคง ลมหายใจร้อนแรงเหมือนเปลวไฟ ทุกก้าวเหมือนกำลังฝืนกับพันธนาการ แต่ขาของเขายังเคลื่อนไปข้างหน้า แม้จะหนักแม้จะช้า เสียงผู้ชมดังขึ้นรอบสนาม บางคนตะโกนให้กำลังใจ บางคนเพียงมองอย่างเฉยชา แต่ทุกสายตากดดันเหมือนภูเขาโถมลงมา เหงื่อหยดลงพื้นทีละเม็ด ดวงตาพร่าเลือนด้วยน้ำตา แต่เขายังฝืนยิ้มเล็กน้อย เพราะรู้ว่านี่คือการทดสอบ ก้อนหินเล็กๆบนทางวิ่งทำให้เขาสะดุด ร่างกายโอนเอ็นไปข้างหน้า เสียงหัวใจดังโครมเหมือนฟ้าผ่า ผู้คนรอบสนามกลั้นหายใจ เขาแทบจะล้มลงกับพื้น หัวเข่าเฉียดพื้นจนรู้สึกเจ็บแปลบ แต่ในวินาทีนั้นเขาตัดสินใจยกตัวขึ้น เหมือนแรงลึกลับดึงเขากลับมา เขากัดฟันแน่นจนเลือดซึมริมฝีปาก กล้ามเนื้อสั่นสะท้านเหมือนจะแอตกออก แต่ดวงตายังคงจ้องไปที่เส้นชัย เสียงในใจตะโกนนะว่าก้าวต่อไป คู่แข่งวิ่งนำหน้าไปไกล เสียงเชียร์ดังให้คนอื่นมากกว่าเขา แต่ในความเงียบของหัวใจ เขาได้ยินเสียงของตัวเอง กลิ่นหญ้าเปียกน้ำคละกับกลิ่นเหงื่อ ลมแรงพัดจนแทบล้ม ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนพายุจะมา ทุกสิ่งรอบตัวบอกให้หยุด แต่หัวใจกลับบอกให้สู้ต่อ ขาทั้งสองก้าวแรงขึ้น ทุกการก้าวเหมือนทิ่มแทงไปที่แผลเก่า แต่เขาไม่ยอมปล่อยให้ความเจ็บชนะ ภาพความล้มเหลวในอดีตย้อนกลับมาอีกครั้ง วันที่เขาล้มและไม่ลุกขึ้น วันที่ทุกคนหันหลังให้เขา วันที่เขารู้สึกไร้ค่า แต่อดีตเหล่านั้นเหมือนเชื้อไฟ มันทำให้เขาโกรธกับความอ่อนแอของตนเอง มันทำให้เขาอยากพิสูจน์อีกครั้ง ว่าความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ เสียงฝีเท้าของเขาหนักแน่นขึ้น ฝุ่นดินลอยขึ้นตามแรงวิ่ง เส้นเลือดบนขาเต้นชัดจนเห็นได้ แต่เขายังวิ่งวิ่งและวิ่ง ผู้ชมบางคนเริ่มสังเกต ตะโกนเรียกชื่อเขาดังขึ้น จากเสียงเบาๆกลายเป็นเสียงดังสนั่น สนามทั้งสนามเริ่มสั่นสะเทือน เขามองเห็นคู่แข่งข้างหน้าใกล้ขึ้น ความต่างเริ่มลดลงทีละก้าว หัวใจเต้นเหมือนกลองศึก เหงื่อไหลเป็นสายแต่ดวงตายังไม่ดับแสง ทุกการก้าวคือการต่อสู้กับร่างกายตนเอง ทุกลมหายใจคือการท้าทายความเจ็บปวด แต่ยิ่งเจ็บยิ่งแรง ยิ่งเจ็บยิ่งดื้อดึง เขารู้ว่าเส้นชัยไม่ใช่เพียงเส้นสีขาวบนพื้น แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การลุกขึ้นใหม่ มันคือคำตอบของทุกคำดูถูก มันคือบทพิสูจน์ว่าความพ่ายแพ้คือครู เสียงตะโกนจากอัฒจันทร์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อผู้ชนะที่นำอยู่ มันดังเพื่อเขา คนที่เคยล้มเหลวแต่ยังไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มได้ยินเสียงลมหายใจของคู่แข่ง ช่องว่างระหว่างกันแคบลงเรื่อยๆ หัวใจเขาเต้นแรงจนหูอื้อ แต่ขากลับเคลื่อนไหวเร็วขึ้น สนามเริ่มมืดคล้ายฟ้าจะร้อง เสียงฟ้าผ่าดังแว่วไกลๆ สายลมแรงตีเข้าหน้า แต่เขายังยิ้ม ยิ้มของคนที่รู้ว่าเส้นชัยไม่ไกลเกินไป ยิ้มของคนที่กำลังแปรเปลี่ยนความเจ็บเป็นพลัง ยิ้มของคนที่พร้อมจะเผชิญกับทุกอย่าง ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน เขาเร่งฝีเท้าอีกครั้ง ทุกแรงกายถาโถมไปข้างหน้า เสียงหัวใจดังเหมือนกลองศึกในสนามรบ ลมหายใจสั้นถี่แต่ไม่สั่นไหว คู่แข่งอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว ผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืน เสียงตะโกนดังก้องสะเทือนเหมือนคลื่นทะเล ทุกสายตาจับจ้องที่เขา เส้นชัยอยู่ตรงหน้า เพียงไม่กี่เมตรสุดท้าย ความเจ็บปวดหายไปในชั่วขณะ สิ่งที่เหลืออยู่คือพลังแห่งศรัทธา เขากัดฟันและกระโจนไปข้างหน้า ฝีเท้าแรงสุดท้ายเหมือนสายฟ้าแลบ ร่างของเขาทะลุผ่านเส้นสีขาว พร้อมกับเสียงเฮดังลั่นสนาม เขาล้มลงกับพื้น หายใจไม่เป็นจังหวะ เหงื่อและน้ำตาหลั่งไหลรวมกัน แต่บนใบหน้ายังมีรอยยิ้ม รอยยิ้มของผู้ที่เอาชนะตัวเอง ไม่ใช่แค่การชนะในสนาม แต่คือการชนะใจของตนเอง จากความพ่ายแพ้ที่เคยฝังลึก วันนี้เขาได้พิสูจน์ว่าความฝันไม่ใช่เรื่องไกลตัว เสียงผู้ประกาศดังขึ้นก้อง ชื่อของเขาถูกเรียกท่ามกลางเสียงเชียร์ ผู้ชมตบมือกึกก้องดั่งพายุ และในใจเขามีเพียงความสงบ เขารู้แล้วว่าความพ่ายแพ้ไม่ใช่ความจบสิ้น มันคือบทเรียน มันคือแรงผลักดัน และมันคือเส้นทางที่นำพาเขามาถึงวันนี้ วันที่ความเจ็บปวดได้แปรเปลี่ยนเป็นชัยชนะ เขาลุกขึ้นยืนแม้ร่างกายสั่นสะท้าน ยกมือขึ้นรับเสียงเชียร์ด้วยความภาคภูมิ แสงแดดยามบ่ายส่องลงมาอย่างอบอุ่น เหมือนโลกทั้งใบยอมรับชัยชนะของเขา และในใจเขาก็เอ่ยเพียงคำเดียว นี่คือชัยชนะหลังความพ่ายแพ้